โอ้ฝรั่งเขาถ่ายกับนางฟ้าด้วยนะครับ นี่แหละพี่น้อง อันนี้อยู่บาร์เตอร์อยู่ที่วัดอรุณนะครับผม ก็เก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้รับชมเด้อ สวยงามจริงนะครับ
J'étais à gauche, les gens voulaient passer à gauche, c'est moi qui suis à l'envers.
สำบายดีและสวัสดีครับ สวัสดี ท่านนะครับผมมาพบกับช่องปีเตอร์บ่าวลาวเช่นเคยนะครับบ่าวปีเตอร์ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดอรุณนะครับ มา เก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้รับชมเด้อครับผม ตอนนี้ก็มีแต่นางฟ้านะครับผมเต็มมากเลยครับท่านผู้ชม นี่พี่สวยมากเลยครับท่านผู้ชม ว้าวเต็มเลย นี่พี่น้องครับผมแดด พากันถ่ายรูปกันนะครับผม โอ้ฝรั่งเขาถ่ายกับนางฟ้าด้วยนะครับ นี่พี่น้อง แดดจ้าเลยนะครับผมแต่ว่านักท่องเที่ยวเขาบ่ย้านแดดดีพี่น้องเอ๋ย พากันถ่ายรูปตากแดดกันนะครับสุดยอดเลยครับผม นี่นะครับผม นางฟ้าครับ นี่พี่น้อง น่ารักมากเลย นี่น่ารักมากครับ โอ้โหพี่น้องภาพนี้สวยงามจริงๆนะครับท่านผู้ชม ว้าว นี่ จะถ่ายให้พี่น้องได้รับเบิ่งนะครับ อยู่วัดอรุณเด้อครับท่านผู้ชม โอ้โหพี่น้อง ฝรั่งถ่ายรูปยกใหญ่เลยนะ
I think we should go. Yeah. Let's get down and then maybe.
ว้าวสุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยพี่น้องชาวต่างชาติ
Ils ont cru que c'était le carnaval.
Mais non, c'est toi le carnaval.
ท่องเที่ยว ตอนนี้แบบบ่ย่านแดดเลยพี่น้องเอ้ย
สู้แดดขนาดเลยเนาะ
แม่นครับผม
นักท่องเที่ยวโอ้โหอันนี้ นั่นจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเด้อครับ
ลวดลาย
นี่ลวดลายวัดอรุณเด้อครับท่านผู้ชม นี่ครับ
I don't think I can get a good picture so
โอ้โหพากันตากแดดคักเลยพี่น้อง
Time, maybe 1 or 2 hours.
อือฮึ โอ้โหฝรั่งถ่ายรูปกันยกใหญ่เลยครับท่านผู้ชม
Please do not sit, stand, hold or touch the historical site, and choose to use a photographer who has been trained by the temple. You can notice it from people wearing photographer shirts with numbers on them and wearing the photographer's ID card.
เบิ่งเอาพี่น้องชาวต่างชาติเนาะ ตากแดดมาโอ้โหพี่น้องไม่กลัวแดด ฝั่งนี้ก็เป็นพี่น้องชาวไทยเด้อครับ กำลังจะขึ้นบันได นี่แหละพี่น้อง อันนี้อยู่บาร์เตอร์อยู่ที่วัดอรุณนะครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้รับชมเด้อ สวยงามจริงนะครับ
J'étais à gauche, les gens voulaient passer à gauche, c'est moi qui suis à l'envers.
คลิปนี้บาร์เตอร์ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไปรับชมคลิปต่อไปเด้อ ขอกล่าวคำว่าสำบายดีและสวัสดีครับ บ๊ายบาย
You put your hand on the side.